สวัสดีค่
สวัสดีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
พบกับรายการ Type Family ค่ะ
EP นี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย
อืม
ก็มีคนถามเข้ามาเยอะว่าถ้าอยากทำฟอนต์แบบเราอะ
อืม
เอออยากเริ่มทำฟอนต์บ้างเราจะเริ่มยังไง วันนี้เราก็เลย
อ่า
list มาให้ประมาณ 5 ข้อง่ายๆ
อ่า
ที่สามารถเริ่มด้วยตัวเองได้ที่บ้านค่ะ
อืม
โอเคครับ อ่ะ ข้อแรกคือ
ข้อแรกก็คือ
โยนไปที่เจก่อน
ได้ครับผมข้อแรกคือโอเคเรารู้เนาะว่าฟอนต์มันถูกใช้งานไงครับผมมันถูกใช้ในพวกแพลตฟอร์มต่างๆเนาะเทคโนโลยีดิจิตอลต่างๆไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์เอ่อโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ฟอนต์มันถูกบรรจุอยู่ในนั้นครับมันเป็น system system หนึ่งทีนี้เนี่ยเอ่อการที่เราจะสร้างฟอนต์ขึ้นมามันก็เทคนิคเดียวกันเนาะในการที่แบบจะเอาฟอนต์ไปใช้งานหรือว่าการออกแบบอะไรขึ้นมามันมีโปรแกรมสำหรับทำสิ่งนี้อยู่
อ่
อืม
มันก็คือโปรแกรมทำฟอนต์ครับใช่
า
อ่าอ่างั้นงั้นก่อนที่เราจะเข้าโปรแกรมทำฟอนต์พี่มิ้นมีคำถามสงสัยว่าแล้วอย่างนี้ใช้
อืม
Illustrator ทำฟอนต์ได้ไหมอะ
ได้ปะ
ได้ไหม ถ้าย้อนไปในอดีตมันไม่ได้ใช่ไหมพี่ มันอาจจะได้แค่สร้างเป็นแค่
อืม
character แต่ว่ามันไม่สามารถพิมพ์ได้ แต่ปัจจุบัน
อ่า
ปัจจุบันพี่ตี้ครับ
อ่า อ๋อโอเคครับมันก็มันก็มีคือมันมี
ขยายหน่อย ครับผม
plugin มันมี plugin ตัวอ่าที่ชื่อว่า Font Self
อืม
อืม
ที่จะพอเรา install ไปเนี่ย มันก็จะมีหน้าต่างหน้าต่างหนึ่งที่เวลาเราวาด สมมติว่าเราวาดตัว A ตัวหนึ่งเราก็ยัดเข้าไปในนั้น แล้วก็สามารถตั้งค่าระยะช่องไฟได้ในนั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็สามารถทำฟอนต์เบื้องต้นได้ได้
อืม
สำหรับใครที่แบบยังไม่ได้อยากลงลึกขนาดนั้นสามารถทำฟอนต์ display หรืออะไรเบื้องต้นได้ง่ายๆใน
อืม
อืม
Illustrator ครับ
เอาแบบสนุกสนุกใน Illustrator ก็คง
อืม
work เนาะแล้วถ้าสมมติคนที่แบบสนใจแล้วแบบอยากจริงจังขึ้นมากว่านั้นนิดนึงอะอยากใช้
ใช่
อืม
โปรแกรมทำฟอนต์ที่เป็นโปรแกรมสำหรับทำฟอนต์โดยเฉพาะ
อืม
เราแนะนำโปรแกรมอะไรกับเขาบ้างดี
อ่า มีโปรแกรมอะไรบ้าง
อืม
มันก็อันนี้ก็คือจะเสียตังค์แล้วเนาะแต่ว่ามันก็
อืม
อืม
จะมีแบบ trial ก็คือช่วงเวลาให้ทดลอง 30 วัน
อืม
หรือว่าถ้าเกิดเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาสามารถใช้
อืม
discount เพื่อที่จะเอาไปแบบใช้ในเป็นส่วนลดได้
อืม
ซึ่งมันก็มีราคานิดนึงเนาะ
นิดนิดนิดนึงครับก็
อืม
ก็ถ้าเกิดเราสามารถสมมติว่าถ้าเริ่มจาก Illustrator มาก่อนเนอะก็ถ้าเกิดไปลองจับไปลองมาแล้วรู้สึกชอบว่าเราจะจะเขาเรียกว่าจะข้ามเข้ามาสู่แบบ
อืม
feel จริงจังก็คือจำจริงๆจำเป็นเลยนะจำเป็น
อืม
เออจริงเห็น
อืม
มากๆเพราะว่ามันมี
ด้วย
process อื่นๆ มีส่วนอื่นๆที่นอกจากแค่วาดแล้วก็ทำช่องไฟอย่างเดียว
อืม
จริง
อืมดังนั้นถ้าจะอ่ามาทำจริงจังแนะนำว่าควรจากโปรแกรมจริงจังเหล่านั้นก็ตามที่นรัตเล่าให้ฟัง
อืม
ก็จะมีพวก
ไปครับ
glyphs
อ่าฮะ
เอ่อ RoboFont Font Lab อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม แต่แต่แต่ละตัวก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันไปก็ไปลองศึกษาดูครับว่าสนใจตัวไหน
อืม
โอเค ทีนี้รู้จักโปรแกรมแล้วโหลดโปรแกรมมาแล้ว สมมติว่าไปซื้อมาแล้วทำไงอะทำไงต่อ
อ่า
ก็ต้องใช้ให้เป็น
อืม
ใช้ให้เป็น
เออ
ต้องพยายามอะไรต้องอ่านพวก tutorial
ใช่ คือจริงๆ
อ่า
แล้วอยากให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าโปรแกรมทำฟอนต์น่ะ
อืม
มันก็ work ไม่ต่างจากการใช้ Pen Tool ใน Illustrator ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นแล้วจริงๆ
อืม
สิ่งที่เราจะแบบรู้สึกว่าเราใช้มันไม่เป็นหรือว่าเราไม่คุ้นกับมันเลยคือหน้าตาของโปรแกรมซะมากกว่า
อืม
อ่า
คือพวก tool ในการสร้างวงกลมสี่เหลี่ยมในการเออวาดขึ้นมามันเหมือนใน Illustrator เกือบจะทั้งหมด
อืมฮึ
อืม
อืม เพราะฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดก็อย่างที่พี่นรัตน์บอกว่าเราควรจะไปอ่าน tutorial ที่เขามีให้ในเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเป็น PDF ได้เลย เขาอัปเดตค่อนข้างบ่อย แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจอ่าน
ถ้าเกิด อ๋อกำลังจะพูดว่าสมมติว่าถ้าเกิดเป็นไม่อยากอ่านขี้เกียจอ่าน
อุ้ยขอโทษ เออ
อืม
อืมสามารถทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรได้บ้างเหรอ tutorial ในอ่าเดี๋ยวนี้เขาฮิต YouTube เนอะเหมือนที่
เออเออ
อืม
เราทำกันอยู่เนี่ย
เออเออ
ก็ก็ก็คงมี tutorial ใน YouTube ค่อนข้างเยอะแล้วสมัยนี้ก็
อืม
แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดเรื่องภาษานิดนึง เพราะว่าสิ่งนี้มันไม่ค่อยมีภาษาไทย
ใช
ใช่
อ่า
่
ครับ
ก็เออก็อาจจะต้อง
ใช่ใช่
อ่าคลำนิดนึง ถ้าเกิดใครไม่ไม่คล่องหรือไม่สะดวกกับทางภาษาอังกฤษเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่า
ก็มีเวิร์กช็อปอีก
เออใช่กำลังจะพูดเลยว่าถ้าสมมติใครไม่ชอบแบบว่า
เออ
one way communication อะเราไม่สามารถถามคนใน YouTube ได้นี่หว่าว่าแบบตรงนี้ยังไงตรงนี้ยังไงฉันไม่เข้าใจ มันก็จะมีแบบพวกเวิร์กช็อปต่างๆ
อืม
แบบ Type Design 101 หรือว่า Type Design for Graphic Designers เป็นต้น
อืม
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 สามารถหาได้ใน Cooper Union หรือว่า Letter from Archive จริง ๆ แล้วในอดีต Cadson Demak ก็เคยจัด
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมแล้วเราก็คิดว่าในอนาคตเราก็อาจจะจัดอีก
อืม
เออ
โอเค มีโปรแกรมแล้ว
อืม
อืม
ไปฝึกแล้ว
อืม
อืม
ครับ
แล้วไงยังไงต่อขั้นต่อไป
เรารู้สึกว่าอย่างแรกอะพอมีโปรแกรมแล้วอ่าน tutorial แล้วเข้าใจแล้วว่าโปรแกรมทุกอย่าง work ยังไง
อืม
อืม
อยากให้ทุกคนแบบคำนึงเหรอมันใช้คำว่าคำนึงไหม
อ่า เขาเขาเรียกว่า ข้อจำกัดมากกว่า ข้อจำเราต้องรู้ข้อจำกัดมันก่อน
อ๋อโอเค
อืม
เออ
ข้อจำกัดก็คือมันจะมีไฟล์หลักๆ 2 ประเภทใช่ปะก็คือเวกเตอร์กับ raster ก็คือเวกเตอร์กับพิกเซลนั่นแหละ
อืม
เออ
อ่าทีนี้ต้องเข้าใจว่าฟอนต์น่ะมันทำงานโดยการเป็นเวกเตอร์
อืม
ก็ถ้าอธิบายง่ายๆ ก็คือไม่ต่างจากการใช้ Pen Tool ใน Illustrator
อือฮึ
อ่า
การที่เราจะเริ่มทำฟอนต์ถ้าเรารู้ว่าการวางจุดที่ถูกต้อง หรือว่าการวาดด้วย Pen Tool ที่ถูกต้องเนี่ยวาดยังไงมันจะทำให้ทุกๆอย่างมันง่ายขึ้นเยอะ
อืม
อ่ามันจะทำให้เราเริ่มโครงสร้างของตัวอักษรแต่ละตัวได้ไม่ยากเท่าไหร่นักอ่ามันอาจจะไม่ free form เหมือนกับเราวาด
อืม อืม
illustration ขนาดนั้นเนาะเออเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง
อืม
keyword ไว้ให้เผื่อว่ามีใครสนใจอยากจะไปศึกษาเรื่องนี้ต่อไม่งั้นมันจะยาวเกินไป
อืม
อืม
keyword ก็คือ
keyword ก็คือ
Bezier curve
อ่า
อ่า
อ่าโอเค
ครับผม
ครับ
Bezier curve เดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะคะกับ มีอีก
กับอ่ะ extreme
ครับอะไร
อ่าโอเค
อ่ะครับผม
ใช
โอเคโอ
extreme จุด
่
เค
extreme อ่าโอเคถ้าจริงๆแล้วถ้าเข้าใจสองเรื่องนี้ปุ๊บอะ
ครับ อืม
ก็แทบจะขึ้นได้ทุกตัวแหละ
อ่าถูกต้อง
อืม
อืม
ขึ้นอะไรก็ได้ด้วยซ้ำ
ขึ้นเลยก็ได้อะด้วยซ้ำอืม
แล้วก็ จริงๆมันไม่ใช่ basic ของการทำ Font ด้วย มันเป็น basic ของการวาดเวกเตอร์ด้วย
อืม
อืม
ก็
ใช่
ทุกอย่างมันเป็นซอฟต์แวร์เนอะมันจำเป็นต้องมี
ครับ
เขาเรียกว่าความต้องการพื้นฐานอยู่อะไรเงี้ยเป็นสิ่ง
อืม
ใช่
สำคัญครับผม
ซึ่งถ้าจริงๆเข้าใจเรื่องเนี้ยก็สามารถวาดไอคอนได้ดีขึ้นด้วย
ใช่
อ่า
อืม
ใช่ใช่
วาดเวกเตอร์ illustration ที่เป็นเวกเตอร์ได้เนียบขึ้นด้วย
ถูกต้อง
อืม
อ่า
ครับผม โอเค นอกจาก Bezier Curve แล้วคือก็คือเรียกเรียกได้ว่า <laughs> ข้อ 3 คือเราแนะนำว่าจำเป็นต้องไปรู้อ่าข้อจำกัดพื้นฐานใช่ไหม
อืม
อ่าถูกต้อง
อย่างอย่างที่เราเรายกตัวอย่างกันไปคือ Bezier Curve
อืม
หรือวิธีการวาดไฟล์เวกเตอร์นั่นเอง
อือฮะ
ทีนี้ข้อต่อไปอ่ะข้อที่ 4 ถ้าจะแบบว่ามาทำ Font แล้ว
เราต้องทำความเข้าใจด้วยว่า Font มันไม่ได้เกิดมาจากแบบอากาศอะมันมีที่มาของมัน
อืม
อ่ะฮะ
ก็คือพวก tools
อ่า
อื
tool นี่หมาย
ม
อืม
ถึงเครื่องมือใช่ไหม
ใช่
อ่า
อ่าโอเค
เครื่องมือเครื่องมือไม่ใช่เครื่องมือบนโปรแกรม
ใช่แต่เป็น
อ่า
อ่า
physical เครื่องมือ
ผู้กัน
ผู้กันปากก
อืม
ปากกา
อ่าโอเค
า
เออ
อืม
ถ้าสมมุติจะขยายความจากพี่นรัตน์นะก็คือฟอนต์อ่ะมันไม่ใช่แบบว่าเราอยากจะเติมจะงอยตรงไหนเราก็เติมเข้าไปเลยหรือว่าที่แบบตัว e มันแบบหนาบางตรงนี้เพราะว่าแบบดีไซเนอร์เขาอยากให้หนาบางตรงนั้นเขาไม่ได้ออกแบบสิ่งนั้นนะ
อืม
อ่า
อืม
คือแบบของตัวอักษรนะมันเกิดขึ้นมาจากว่าเราใช้เครื่องมืออะไรในการเขียนมัน
อ่า
อ่า
อืม
อืม
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจตัวเครื่องมือเราก็จะไม่งงตอนเราวาดเราก็จะรู้ว่ามันต้องยื่นตรงไหนมันต้องยาวตรงไหนหรือว่าความหนาความบางของตัวอักษรมันอยู่ตรงไหน
อืม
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 แต่ทีนี้ถ้าเราลงลึกเรื่องเครื่องมือมันจะเหนื่อยมากก็โชค
เออ
อ่า
ดีที่อาจารย์อนุทินได้พูดไปแล้วนะคะ
ไปหาไปตาม
ในพอดแคสต์ของ
ฟังในพอดแคสต์ได้
อ่า
ระหว่างบรรทัด
EP
เออ
EP เกี่ยวกับอ่า
ซีซั่นสอง EP สี่
เอ
โอเค
ใช่
อ
โอเค ครับผม ก็ต่อต่อไปอ่ะทำไมเรารู้แล้วเรารู้แล้วว่าเราต้องวาดยังไงเราจะเขาเรียกว่า
อืม
digitize มันเอาไปในคอมยังไงใช่ไหม
อืม
อืม
เออแล้วยังไงต่อ
อ่า
อืม
ก็ถ้าจะต่อจากเรื่องเครื่องมือนะถ้าอธิบายแบบขยายความให้เห็นภาพอีกนิดนึงว่าสมมุติเราตัดสินใจว่าเราจะทำฟอนต์ลายมือที่เขียนด้วย
อืม
อืม
marker
อืม
อืม
เราก็ควรจะเริ่มเขียนจาก marker ก่อนให้เรารู้ว่ามันหน้าตาเป็นยังไงถูกต้องปะ
อือหือ
อืม
อ่าถ้าสมมุติเราอยากจะทำฟอนต์ลายมือที่เขียนด้วยพู่กัน
อืม
เราก็เขียนจากพู่กันก่อนแต่ทีเนี้ยความยากก็คือถ้าสมมุติเราอยากทำฟอนต์ตัวพิมพ์เราจะ
อืม
อือหือ
เริ่มไปไม่ถูกละเพราะทีนี้มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเครื่องมืออย่างเดียวแล้ว
อ่า
อืม
ข้อสี่คือ
ก็คือเราต้องรู้ประเภทของตัวอักษร
อ่
อ่า
อ่า
า
อืม
เราจะรู้ประเภทของตัวอักษรไปทำไม
ไม่ทำไม
อ้าว
อ่าก็ <laughs> ก็เพื่อโอเค นอกจากเรารู้เครื่องมือแล้ว ทีนี้มันมีถูกแบ่งออกไปเป็นประเภทของตัวอักษรเนาะเหมือนเราเคยพูดไปแล้วเนาะเรื่องนี้
เออเพราะว่าพอมันไม่ได้เป็นเครื่องมือปุ๊บพอมันเป็นตัวพิมพ์อะเราแยกมันยากแล้วอะถ้าเราไม่รู้ประเภทอะ
อืม
อืม
ใช่ครับเพราะว่ามันแต่ละยุคสมัยเขาก็มีเขาเรียกว่าอะไรวิวัฒน์วิวัฒนาการของฟอนต์เนี่ยหน้าตาของฟอนต์เนี่ยมันก็เปลี่ยนไปแล้วก็ถูกจัดหมวด
อืม
classification ให้เขา
อืม
ตั้งแต่อดีตมาถึงปัจจุบันครับ ซึ่งถ้าเรารู้ตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถนำข้อมูลที่เราได้หรือนำแบบฟอนต์ที่เรารู้ว่าโอเค
อืม
อืมอืมอืม
สไตล์นี้มันอยู่ในยุคนี้นำมาเป็น reference ได้ไหมครับ
อืม
อ่า
ในการศึกษาเรียนรู้แล้วก็ทดลองทำ
อืม
ก็คือความจำเป็นของการที่จะรู้เรื่องนี้ก็คือว่า จะทำให้เราสามารถเรียนแบบได้
เออถูก
อืม
ใช่ปะ
ต้องเออ
เรียนแบบอย่างถูกต้อง เพราะว่าอย่างที่เคยพูดไป
อืม
EP ก่อนๆว่า มันไม่เราไม่ใช่เราไม่ได้ใช้สิ่งนี้คนเดียวบนโลก
เออใช่
อืม
เพราะฉะนั้นต้องการความค่ากลางที่สุด
ใช่ อืม
ใช่
universal ป่ะ
เออใช่ดังนั้นการเรียนแบบของของของสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนคุ้นชินกันอ่ะ
อืม
มันเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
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 ดังนั้นก็เลยกลายเป็นข้อที่สี่ที่เรา list เข้ามาใน
เราคิดว่าแบบสุดท้ายแล้วมันก็จะกลับมาเรื่องที่เราพูดกันบ่อยๆว่าแบบฟอนต์ไม่ใช่
อืม
graphic design
อืม
ฟอนต์แบบไม่ใช่ art ฟอนต์ไม่ใช่ illustration เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราออกแบบตามที่เราคิดเองเออเองหรือการที่เรา
อ่า
อืม
ออกแบบตามที่เราชอบเสมอไปหรือฉันอยากทำอย่างนี้บางทีอ่ะมันไม่ work กับฟอนต์
อ่า
อืม
เพราะว่าคนอ่ะคนต้องจะอ่านสิ่งนี้ได้เราอยากให้คนอ่านฟอนต์เราออกนึกออกไหมแล้วสำหรับเราในการที่แบบเรารู้เรื่อง
อืม
classification อ่ะมันช่วย
อืม
classification คือประเภทของตัวอักษรนะ
อืม
เออ
ครับ
มันช่วยเรื่องที่แบบว่า สมมุติเราอยากทำฟอนต์สไตล์แบบ geometric อ่า
อ่า
อืม
อืม
ก็เลขาคณิตกลมๆ
เราก็
เด๊ะๆ
เออ
อืม
อ่า
ใช่ เราก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยตัวนี้มันผอมนะ ตัวนี้มันกว้าง ตัวนี้มันแบบไม่กว้างขนาดนั้น
อ่า
อืม
ทีนี้พอเราเข้าใจประเภทของตัวอักษรปุ๊บ พอเราตั้งใจที่จะทำฟอนต์ตัวพิมพ์อะเราจะมีอะไรให้ยึด
อืม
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 แล้วมันจะทำให้เราไม่หลงทางขนาดนั้น
อืมอืม
อ่า
อ่า
ใช่ประมาณนั้นครับ ก็ก็เป็นการทั้งเรียนแบบก็เรียนแบบไปด้วย
ถูกต้องถูก
ใช่
รอลิงและรอเรือ
ต้อง
แต่ว่าจำเป็นต้องต้องรอเรือด้วยนะ เพราะว่าถ้าเราเรียนแบบรอลิงอย่างเดียวอะสุดท้ายมันก็จะไม่ไม่ได้ไปไหนต่อ
อืม
เออ
ใช่
อืม
มันจำเป็นต้อง
ครับ
มีการเรียนแบบแบบรอเรือด้วย โอเคครับ ข้อที่ห้ามาข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้าย
ข้อสุดท้ายเกี่ยวกับอะไรเอ่ย
จริงๆแล้วข้อสุดท้ายแทบจะสำคัญสุดเลยปะ
อืม
อืม
เออ
สำหรับคนที่สนใจ
สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มด้วย
อ่า
อืม ข้อที่ห้าคือ
คือ
เราต้องคอยสังเกตฟอนต์
อืม
อ่า
เออ ใช่
อืม
มันมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนอะ
ใน ใช่แต่ว่าแบบมันถ้าเกิดสนใจจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบดูผ่านๆหรือแบบ
อ่า
อืม
ใช้แบบผ่านๆอ่ะมันต้องมานั่ง analyze ดูแต่ละตัวอักษรอย่างเงี้ย
อืม
จริงคือคนที่
เออ
อืม
ฟังอยู่อะอาจจะคิดว่าแบบสังเกตฟอนต์แปลว่าอะไรแล้วก็เห็นฟอนต์ทุกวันอยู่แล้ว แต่ในความจริงใช่เว้ยเราอ่านฟอนต์ทุกวัน
อืม
อืม
เราเห็นตัวอักษรทุกวัน
อืม
แต่เราไม่เคยนั่งแบบจ้องมันจริงๆอะ
อืม
จ้องมันจริงๆนะที่นี้คือแบบว่า
เออ
สมมุตินะเราก๊อป O ของ Helvetica หรือว่ามาแปะบน E อะไรเงี้ย
อืม
เราจะรู้ว่ามันตัวไม่เท่ากันนะ
อืม
ถ้าเราก๊อป
อืม
O มาแปะบนตัว D เล็กอะเราแบบมันไม่ใช่แค่วงกลมแล้วต่อก้านนะเว้ย
อืม
เออมันมีรายละเอียดของการ
อืม
drawing มันมีรายละเอียดของการวาดมากกว่านั้นเยอะมากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นที่แบบเราบอกว่ามันสำคัญที่สุดอะถ้าคนที่อยากจะเริ่มทำฟอนต์จริงๆอะยิ่งสังเกตมากเท่าไหร่ยิ่งแบบได้เปรียบอะ
อืม
จริง
อืม
อืม
อ่าหลายๆคนอาจจะไม่อ่าหลายๆคนใช้ฟอนต์ถือว่าอยู่แล้วแหละ
อืม
อาจจะบางทีหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าเวลายอหญิงเจอสระอูแล้วยอหญิงหางมันหายไป
เอ
เอออะไร
อ
อืม
ประมาณนั้น
จริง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 
อืม
เออหรือว่าแบบอ่า
จริง
ปอปลากับสระอิ
อ่าใช่ปะปากับสระอีมันมันตำแหน่งมันเลื่อนหรืออะไรประมาณนี้
ก็มีอีกตัวหนึ่งใช่ อืม
ใช
ก็
่
นอกจากเรื่องของพวกนี้อีกแล้วมันมี detail อะไรที่เราต้องซูมเข้าไปวะเหมือนกับว่าเวลาเราดูฟอนต์อะไรเงี้ย
อืมสำหรับเราเรื่องหนึ่งที่แบบอยากให้ทุกคนแบบลองสังเกตก็คือฟอนต์แต่ละสไตล์อะเช่นแบบว่าฟอนต์แบบ geometric มากๆ กับฟอนต์ที่แบบ humanist มากๆ ฟอนต์สำหรับการอ่าน ฟอนต์ที่เราเห็นในหนังสืออะ
อืม
ขนาด proportion สัดส่วนของแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนกัน
อืม
คือ geometric อะมันแฟนซีนึกออกไหมเอาไปทำโปสเตอร์รู้สึกว่าแบบฉูดฉาด
อืม
อ่า
แต่ว่าถ้าให้
อืม
เวทเวทเอนเดอร์สันอะไรอย่างงี้
อ่าน เออใช่แบบฟูตูล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาไปอ่านจริงๆอะมันกลับอ่านยาก
โอเค อืม
อืม
เออ
นึกนึกถึงฟอนต์บาวเฮาส์
เออใช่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 
อ่าลองลองไปลอง search ก็ได้ เดี๋ยวไม่งั้นเราก็ขึ้นรูปให้ดูนิดหน่อย โอเคครับก็มันจะมันจะ
ครับ
เท่เนาะ
มันเท่แต่ถาม
อืม
เออ
ว่าเอาไปใช้จริงแล้วมัน
ไม่ค่อยฟังก์ชัน
เออใช่
อ่า
สมมุติเราแบบต้องอ่านจดหมายรักอย่างเงี้ยเราจะอ่านในฟอนต์บาวเฮาส์แบบหน้าหนึ่งปะไม่อะเราไม่อินแล้วอะมันความรู้สึกมันหายไปหมดแล้วนึกออกปะ
อ่า เออ อ่า
อืม
ก็ประมาณนั้นครับ ก็สรุปคร่าวๆก็คือ5 step ของเราก็คือตั้งแต่ไปเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในตรงนั้นก่อนคือว่าไปโหลดโปรแกรมมา
ถูกต้อง
อืม
สองก็คือไปรู้จักมันก็คือแบบเรียนรู้ว่าเราจะไปทำอะไรกับโปรแกรมยังไงบ้าง
เรียนรู้
ซึ่งจะ
อืม
self-taught self-learn หรือว่าไปลงคอร์สก็ได้
ง่ายครับ
อืม
อืม
ก็อันดับสามก็คือเข้าใจพื้นฐานของการวาด
อืม
ก่อนก่อนต่อมาก็คือพอเราเรามีเขาเรียกว่าเรามีวัตถุดิบครบแล้วก็คือเป็นขั้นของการเรียนรู้แล้ว
อืม
อืม
เป็นขั้นขั้นของการพัฒนาเอ่อเรื่องของที่ไม่ใช่
อืม
skill เป็นเรื่องของแบบเขาเรียกว่า
ความรู้พื้นฐาน
อืม
ความคิดความแนวทางแนวคิดใน
อืม
เออใช่
การทำฟอนต์อะไรประมาณนั้นก็ลองไป
อืม
เราทำลองไปตามทำตามกันดูก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ work work หรือไม่ work ยังไงเรายังมาบอกเราได้เสมอ
ใช
อ่า
ใช่ เราจะได้แบบไป
่
อ่าเรียกว่าไปปรับปรุงวิธีหรือเปล่า
อืม
อืมเผื่อเผื่อในการใช้แบบบอกคนคนอื่นต่อๆไปอะไรนี้ครับ
อืม หรือว่าถ้าเกิดใครที่แบบอยากรู้ยังไงนะอยากรู้เยอะขึ้นจริงๆอ่ะที่จริงแล้วทาง
อืม
Cadson Demak ก็มีขาย
อ๋อ
อ่
หนังสือ
ขายของ
แหล่งความรู้ครับ
า สปอนเซอร์เข้าค่ะ
ก็มีขาย
สปอนเซอร์เข้า
อ่ะ
โอเค
มีกี่เล่มเรามีกี่เล่มบ้างอ่ะโอเค
อ่าอ่าทีละเล่มทีละเล่ม อ่าอันนี้กัน อันนี้กัน
อืม
อ่ะเริ่มที่ใครเริ่มอ่ะเริ่มที่เราโอเคเล่มที่เราถือมันเป็นบันทึกบรรยายหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หรือก็คือเอ่อเอ่อง่ายๆก็คือมันเป็นหมายถึงมันเป็นหนังสือสำหรับเริ่มต้นเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งไกด์ให้แต่ให้คนที่อ่านหนังสือเนี่ยเข้าใจถึง
เจ
Type Design มากยิ่งขึ้น
อืม
ในเนื้อหาข้างในก็จะมีเกี่ยวกับ
อืม
Type Classification แล้วก็ detail ต่างๆ ที่เกี่ยวกับ Type ในการใช้งาน
ก็ตามชื่อเลยหนึ่ง
ใช่
หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรสักอย่างอะแต่ว่า
เฮ้ย
แต่ว่า
เฮ้ยมันมีที่มาขอขอขั้นโฆษณามีที่มา
อ่ะ โอเคครับ
อืม
คืออาจารย์อาจารย์นุขาแบบหวังว่าหนูจะพูดถูกนะคะ ก็คือ 101อ่ะคือ 101
อ่า
basic ของ
อืม
ใช่
ทุกอย่าง
ใช่
ค่ะ แล้วในสมัยที่หนังสือเล่มนี้อ่ะมันเริ่มมา 010 คือวิชา typography
อ่า
อ่
อ่า
อ่า
า
มันก็เลยเป็น 101 010 ค่ะทุกคน
อ่าก็ก็ตามชื่อเลยก็คือว่ามัน
อ่า ชื่อวิชา
ใช่
อ่า
ชื่อตัวชื่อมันก็บอกบอกบอกเนื้อหาทั้งหมดในเล่มอยู่แล้วว่ามันคือพื้นฐาน
อืม
อืม
หนึ่งศูนย์หนึ่งโอเค
ใช
ครับ
่
เล่มต่อไป
อ่ะพี่เจขายเก่งมากเอาต่อเลยค่ะ
อ้าว โอเค โอเคครับ อันนี้เป็นชื่อหนังสือที่ต้องบันทึกบรรยายชนิดหน้าตาเผชิญหน้าอักษร
โอ้
หนังสือเรื่องนี้เกี่ยว
อ่า
โหชื่อ abstract มาก
กับอะไร เอออันนี้เป็นบันทึกบรรยายเหมือนกันครับ ก็คือที่ Cadson Demak เคยไปบรรยายมา
อ่า
อันนี้ก็จะบันทึกเกี่ยวกับเรื่อง เออ ลืม โอเค
เฮ้ย สปอนเซอร์ไม่เข้าเลยอย่างเงี้ย
โอเค มันเกี่ยวกับตัวอักษร
โอเค
แต่ว่ามันจะลงลึกมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับแต่ละตัวครับ ผมเข้าใจถูกไหม
อ่า
มันจะมี
อืม
case study ให้เราเห็น
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่น
คร่าวๆก็คือว่าเล่มคร่าวๆก็คือว่าเล่มนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของประวัติที่มาของแต่ละตัวที่อ่ามีทั้งการแบบเขาเรียกว่า
อ่ะ อ่า
revival อ่ะ ภาษาไทยคือ
อืม เอาตัวเก่ามาทำใหม่ค่ะ
นำกับอ่า
อ่าจะจะจะมี
อืม
process ของการที่ว่าแต่ละตัว Font มามายังไงบ้างมาจะมีตั้งแต่ขึ้นแบบใหม่
อืม
คิดแบบใหม่ มีทั้งแบบเอาตัวเก่ามาทำใหม่อะไรประมาณนั้นถ้าเกิดใครสนใจลงลึก
อืม
แบบว่าลึกก่อนเล่มนี้ก็มาต่อเล่มนี้ได้ ถ้าเกิดใครสนใจครับผม
อืม
อ่าค่ะ
ประมาณนั้น
พี่มิมีอีกนิดนึงค่ะ ก็คือถ้าสมมุติเราทำฟอนต์ของตัวเองได้แล้วใช่ไหมเราอาจจะเริ่มทำแค่
อ่า
A ถึง Z ก่อนตัวเลขเก็บไว้ก่อน แต่ทีนี้พอเราทำ
อืม
A ถึง Z เสร็จแล้วเราต้องอยากโชว์ฟอนต์เราใช่ปะอ่าเราต้องอยากโพสต์อินสตาแกรม
อ่า
chic chic cool cool เราก็ต้องเข้าใจ
อ่า
typography ด้วย
อืม
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เราก็ต้องจัดเรียงตัวอักษรให้สวยเป็นด้วย อ่าเพราะฉะนั้นใครอยากวาดเหนือขั้น
อืม
โอเค มันต้องไม่เหนือดิ มันต้องมาก่อนขั้นทำฟอนต์ ก็คือการใช้งานตัวอักษร
เออ
อืม
หรือว่าเข้าใจเรื่องการจัดเรียงต่างๆ ก็จะแนะนำเป็น 2 เล่มนี้นะคะ อ่ะแต่ว่าเล่มแรกก็คือ
อ่าเปลี่ยนเรียนแบบเป็นแบบเรียนครับ
อืม
อืม
อ่าครับผม
ไม่สะดุ ภาษาภาษารอเรือไม่แข็งแรง โอเค ก็คืออันนี้เขาอันนี้เขียนโดยอีริกสปิเกอร์แมนก็คือเขาเป็นแทบแบบว่ากึ่งกึ่ง
ครับผม
god
ก็อด
เออ
โอเค
god ในวงการเอออะไรประมาณนั้นก็คือแบบ
ครับผม
เขาตัวท็อปเนาะเขาดังมากเนาะ
ดังดังมากเขา
อืม
อืม
เราว่าเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่เราอ่าน แล้วก็เรารู้สึกว่า
เหมือนกันเหมือนกัน
อืม
เออครอบคลุมแทบจะทั้งหมดเท่า
ค่ะ
อืม
ที่จำเป็นต้องรู้
ใช่
อ่า อันนี้เล่มเล่มนี้สนุกด้วย
อืม
แล้วเราก็จะเปลี่ยนเปลี่ยนความคิดไปประมาณหนึ่งหมายถึงว่ากลับกับเรื่องการมองฟอนต์นะไปประมาณหนึ่งครับผม
อืม อืม แล้วก็เล่มนี้นะคะไม่ได้เป็นตัวหนังสือข้างในทั้งหมดคือมีภาพประกอบตลอด
อืม
อ่าตัวหนังสือเข้าใจง่ายแล้วก็มีตัวอย่างเยอะแยะมากมายมีชื่อฟอนต์แนะนำหรือว่าประวัติศาสตร์ต่าง
อืม อืม
อืม
ๆค่ะแล้วก็ล่าสุดเลยโอ้โหทำงานเป็นทีมสุดๆอ่า
ครับผม เฮ้ยให้ดีไซเนอร์ ให้ดีไซเนอร์ ขาย
เอ้ยดีไซ
อ่าพี่เจค่ะพี่เจขายหน่อยค่ะ
อ่า ดีไซเนอร์คู่
อ่าโอเคดีไซเนอร์คู่ดีไซเนอร์
อ่าโอเคครับ
โอเค
คู่ค่ะ
โอเคอ่าหนังสือเล่มนี้ชื่อเรื่องว่า
Inside Paragraph
Inside ขอ
พาทำเองจริงไหมเนี่ย
ขอเริ่ม
เอาชื่อว่า
ชื่อไทยยาวนิดนึงครับผมแต่ชื่อชื่อภาษาอังกฤษคือ Inside Paragraph เนาะ
เล่ม
อืม
ชื่อไทย
นี้เขียนโดยใครนะ
อ่า
เขียนโดยไซรัสไทยสมิธค่ะ
ไซรัส ไซสมิธครับผม
อ่าคือแล้วก็ทาง
สายของ
Cadson Demak ก็ได้ไปซื้อลิขสิทธิ์มาทำฉบับไทยนะครับ
ใช่แต่ใช่ครับผมมีมีขายครับผมแล้วก็เกี่ยวกับอะไรพี่มิน
คือเล่มเนี้ยมันก็จะคล้ายๆอันนี้แหละซึ่งมันเกี่ยวกับ
อืม
typography เหมือนกันแต่ว่าเออพี่มินคิดว่าอันเนี้ยมันปฏิบัติมากกว่า
อ่า
อืม
อืม
อ่าแล้วอันเนี้ยมันจะต่างจากอันนั้นตรงที่ว่ามันจะมีเหมือนแบบว่าภาพประกอบอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆทั้งเล่มเลย
อ่า อืม อืม
อืม
อ่ามันจะเป็นเหมือนแบบ comic น่ารักน่ารักเออเป็น illustration น่ารักน่ารักทั้งเล่มมันก็จะเหมาะกับคนที่แบบไม่ได้อยากอ่านอะไรจริงจัง
อ่าใช่
อืม
ขนาดนั้นอยากอ่านอะไรที่มันเบาสมองแล้วก็ยังได้เรียนรู้
อืม
อัน
อืม
ต่างๆด้วย
นี้อ่านง่ายมาก
อันนี้อ่านง่ายมากถูกต้องค่ะ
อืม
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 ครับผม
เสร็จแล้วค่ะ
ครับผม
ติดต่อได้ทางแฟนเพจ Cadson Demak ครับ
อ่าได้
ครับผม
หรือว่าเว็บไซต์ Cadson Demak นะครับ โอเคครับ ก็ขายของจบแล้ว EP นี้ก็ขอลาไปก่อน เท่านี้ประมาณนี้ เดี๋ยว
ค่ะ
EP หน้ามาเรื่องอะไรเดี๋ยวว่ากันต่อนะครับ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
บบ๊าย่บาย
ะ